G-View Advice ASRock King IT Network Magnus
สวัสดีชาว OverclockZone ทุกคนนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาพบกับงานของ ASUS ครับ ที่เปิดตัวแล็ปท็อปซีรีส์ที่บางที่สุดในโลกณขณะนี้ นั่นก็คือ ASUS zenbook และ ASUS vivobook ที่ขนกันมา 6 รุ่นกันเลยทีเดียวครับวันนี้ นอกจากความบางแล้วยังมาพร้อมกับความหรูหรา และประสิทธิภาพที่จัดเต็มอีกด้วย จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ zenbook 3 Deluxe Laptop รุ่นพระเอกของงานนี้ ด้วยตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมอลลอยที่บางแค่ 12.9 มิลลิเมตร น้ำหนักแค่ 1.1 กิโลกรัม จอกว้าง 14 นิ้ว แถมรองรับพอร์ต Thunderbolt 3 และจอ 4K และยังสามารถรองรับ VR ได้อีกด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 69,990 บาท ต่อกันที่ zenbook 5S แล็ปท็อปที่บางที่สุด บอดี้อลูมิเนียมอลลอยบางแค่ 10.9 มิลลิเมตร หนักแค่ 1.1 กิโลกรัม สามารถพับจอได้ 360 องศา แถมจอยังให้ความละเอียดระดับ 4K อีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นแท็บเล็ตได้อีก ราคาอยู่ที่ 63,990 บาท มากันอีกตัวครับที่ zenbook UX 340 แล็ปท็อปที่มีการ์ดจอแยกและบางที่สุดในโลกอีกตัว ราคาอยู่ที่ 41,990 บาท และต่อที่ ASUS Pro B9440 แล็ปท็อปสำหรับนักธุรกิจที่เบาที่สุดในโลก ราคาตัวนี้อยู่ที่ 49,990 บาท ต่อมาครับอย่าง ASUS VivoBook S15 ที่บางและเบากว่ารุ่นก่อน แถมยังแรงกว่ารุ่นก่อนอีกด้วย ราคาอยู่ที่ 22,990 บาท และสุดท้ายครับกับ ASUS VivoBook Pro 15 ซึ่งเป็น VivoBook ที่เรียกได้ว่าแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ราคาอยู่ที่ 31,990 บาท เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ แต่ละตัวนี่บอกเลยว่าจัดเต็มมากเลยนะครับ แฟนๆ Overclockzone แต่ละคนชอบแบบไหนก็อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ รอไปจับจองกันที่งาน Commart ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ บอกเลยครับว่าถ้าซื้อในงานเนี่ย ASUS จัดของแถมสุด limited และปานี่ให้คุณไปด้วยเลยครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Overclockzone ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ Overclockzone สวัสดีครับ